สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเมื่อกินข้าวน้ำกันมือนีลยไ่ได้ยัยงค่ะบ่ได้ยังแต่คือเกาในหลานเนื้อกินตับบกุงตับบกุงใส่หนังหมูหนังหมูบะสิเฮ็ดเนื้อหมูกับบะสนได้เฮ็ดก็ได้บแบ่งมาใส่ตับบกุงจักหน่อยลาบเลือค่ะกินมื้อน,นั้นล่ะขอเฮ็ดไล้นะคะทอดปลานิดๆหน่อยๆปลาไปได้มาตลาดแขกมันมันมันถือนะฟางหลานแขกหลานแขกปลานิ่งแส่แขกมันจะถือกว่าฟางหลานไทยเขา ก็ได้มาไหลโตเติบนะคะก็ถอดมูธรรมดาค่ะถอดมูมักมูสไปแต่ถอดไห้ลูกสาวให้ดีข่ก็เลยแบ่งมาถอดกินข่อยจักหน่อยอันดับแรกสิกินเขาเนี้ยนาะพี่น้องนาอน้ำมันหมูตุวยมือจะมากันเด้อพ่อแม่ปูญยาตายง่ายพาเห็ดนะคะพ่อแม่ปูญยาตายง่ายพาเห็ดเวลากินคนเยอยเอาน้ำมันหมูทามือนะอืมอืมนังหมู bên cái nhắc tiến mưa chứ Khẩu cái đây ừ. Để bảo đất con đất Nhưng mà Muốn tiến Kinh khẩu nhớ bữa mưa có bắt xẹp nữa, nó phía đoàn

คือแนสอนแนวตักพ่วมกันไปคุณลงคนแบบ อีลาคิมเมลากินเขากินโดนๆเนี่ยย่า่กินบระ่านแล้วยุตัวกินแล้วๆเันนะป่ะอันคือว่าถ้ากินโดนอัดวิดีโอกินโดนมันค่อยกี่ค้ั้โโดนะคะมันโดนบ่นสิโโรดเด๋ว จะเละมื่นเจ็ดสเว้นจากสิกินเขาทำยังขึ้นยอดต้องเทียบกับเบียร์เขาจม่ดีนะมักมูไปถอยทองให้ลูกสาวแซ่บดิ

ปลาเนี่แซนแข็งมากแต่ว่าเหนือมันกับหวานดีดีด้พี่น้องมันบ็ไไรแบบเสียรสชาติยังหรอก

ไปกันอนมันฉิดตัดอยู่ดีมันฉิดเต็มบ๊ายบายค่ะ